ยินดีต้อนรับสู่ช่อง NOVELBIZ วันนี้เราจะมาสอนใช้ n แปด n บวก Google Gemini สร้างบอทสรุปข่าว ลง Twitter X อัตโนมัติ
เรามาเริ่มสร้าง Workflow กันเลยครับ
ขั้นตอนแรกให้เราเพิ่มโหนด Schedule เข้ามาก่อน ตั้งเวลาให้เป็น เก้า โมงเช้า หรือเวลาที่เราต้องการให้ run workflow นะครับ เสร็จแล้วให้เราเพิ่มโหนด Edit Fields เพื่อเก็บ field U R L เว็บไซต์ที่เราจะทำการ scraping นะครับ
ในช่อง Name ให้ใส่ชื่ออะไรก็ได้นะครับ ให้เราจำได้
ต่อไปในช่อง values ให้เราใส่ U R L ที่เราจะทำการ scraping นะครับ
เสร็จแล้วให้เราทำการกดทดสอบดูว่าไม่มี error ใช่ไหม
เสร็จแล้วให้เราเพิ่มโหนด fetch เว็บไซต์เพื่อดึง H T M L ของหน้าเว็บจาก U R L ที่กำหนดไว้เพื่อนำไปประมวลผลต่อนะครับ
ในช่อง Method ให้เราเลือกเป็น get นะครับ
ต่อไปในช่อง U R L ให้เราลาก U R L ที่เราเซตไว้ในโหนดก่อนหน้ามาใส่นะครับ
เสร็จแล้วให้เราทำการเพิ่ม response format และเลือกให้เป็น text นะครับ
พอเลือกเสร็จแล้วให้เราทำการกดทดสอบดู
จะเห็นว่ามีการดึง H T M L มาไว้กับเราเรียบร้อยแล้ว
ต่อไปให้เราทำการเพิ่ม Node Extract H T M L Content เพื่อดึงข้อมูลเฉพาะส่วนจาก H T M L ที่ได้มา เมื่อเพิ่มโหนดเข้ามาแล้ว เราต้องไปดูในเว็บไซต์ก่อนว่าเราใช้แท็กอะไร
เราจะทำการดึงรูปภาพมาก่อน จะเห็นว่าแท็กที่รูปภาพจะมี div แล้วก็ image
เมื่อเรารู้แล้วว่ารูปภาพใช้แท็กอะไร ให้เรากลับมาใส่ข้อมูล โดยในช่อง Key ให้ใส่ชื่อ Image ลงไป ในช่อง C S S Selector ให้ใส่คำว่า div และ img ลงไป
เสร็จแล้วในช่อง return value เลือกให้เป็น attribute นะครับ
ต่อไปในช่อง attribute ให้ใส่คำว่า src นะครับ
แล้วก็ให้เปิด return array ไว้ด้วยนะครับ
เรียบร้อยแล้วให้กดทดสอบ จะเห็นว่ามี U R L รูปภาพขึ้นมา ต่อไปให้เรา add value มาอีกอัน ในช่อง key ให้เราตั้งชื่อว่า post เสร็จแล้วเราจะทำการดึงหัวข้อมาใช้ จะเห็นว่าหัวข้อที่เราจะใช้จะเป็น เอช หนึ่ง และ A ให้เรากลับมาในช่อง C S S Selector แล้วใส่คำว่า เอช หนึ่ง และ A แล้วเปิด Return Array ไว้เหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วให้เรากดทดสอบ จะเห็นว่ามีการดึงหัวข้อข่าวมาให้เราแล้ว เสร็จแล้วให้เราเพิ่มโหนด Aggregate เพื่อรวมข้อมูลหลายรายการเข้าเป็นกลุ่มเดียว พอเข้ามาหน้านี้แล้ว ในช่อง Input Field Name ให้เราเลือก Node เอช ที เอ็ม แอล แล้วมองหา Post เจอแล้วให้ทำการลากมาใส่ในช่องว่างนะครับ
เสร็จแล้วในส่วนของรูปภาพ extract H T M L จะดึงมาทั้งหมด ให้เราทดสอบดูว่าอยู่ประมาณ image ที่เท่าไหร่ เมื่อเจอแล้วให้เราทำการลากมาใส่ในช่องว่างนะครับ
เสร็จแล้วให้กดทดสอบ จะเห็นว่ามีหัวข้อข่าวและรูปภาพที่เราต้องการมาแล้วนะครับ
ต่อไปให้เราเพิ่มโหนด Basic L L M Chain เข้ามา เพื่อส่งข้อความ prompt ไปยัง L L M เข้ามาหน้านี้แล้วในช่อง Source for Prompt เลือกให้เป็น Define below
เสร็จแล้วในช่อง prompt user message ให้เราเอา prompt ที่เราเตรียมเอาไว้มาใส่ เดี๋ยวแอดมินจะใส่ตัวอย่างไว้ด้านล่างนะครับ ต่อไปเราจะต้องเพิ่มโหนด Google Gemini Chat Model เพื่อคุยกับโมเดล Gemini ของ Google แบบ Chat Based ให้เราทำการ Authent A P I Gemini ให้เรียบร้อย โมเดลให้เราเลือกเวอร์ชันสอง ขึ้นไปนะครับ เสร็จแล้วให้เราทำการกดทดสอบ จะเห็นว่า Gemini ได้คิดคอนเทนต์สำหรับ Twitter ให้เราเรียบร้อยแล้ว ต่อไปให้เราเพิ่มโหนด H T T P request เพื่อดึงรูปภาพมาใช้ พอเข้ามาหน้านี้แล้ว ให้เรามองซ้ายมือตรงโหนด Aggregate แล้วเลือก Image ลากมาใส่ในช่อง U R L เสร็จแล้วกดทดสอบ จะเห็นรูปภาพที่เราต้องการดึงมาใช้ ต่อไปให้เราเพิ่มโหนด Edit Image เพื่อ Resize ก่อนส่งให้ Twitter เพราะ Twitter จำกัดขนาดรูปภาพ เข้ามาหน้านี้แล้วให้เรากำหนดขนาดรูปภาพให้เรียบร้อย ตรงนี้จะใช้ ห้าร้อยคูณห้าร้อย นะครับ เสร็จแล้วเราจะทำการอัปโหลด Media to Twitter โดยให้เราเพิ่มโหนด H T T P request เข้ามา พอเข้ามาหน้านี้แล้ว ในช่อง Method ให้เปลี่ยนจาก get เป็น post ในช่อง U R L ให้ใส่ U R L สำหรับอัปโหลด Media to Twitter เดี๋ยวแอดมินจะใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ในช่อง Authentication เลือกให้เป็น Generic Credential Type ในช่อง Generic Auth Type เลือกให้เป็น โอ ออธ วัน เอ พี ไอ เพราะว่าการอัปโหลดมีเดียใน Twitter ต้องใช้ โอ ออธ วัน เท่านั้น เสร็จแล้วให้ทำการ Authen Twitter ให้เรียบร้อย เดี๋ยวแอดมินจะทำวิดีโอสอนการ Authen Twitter ให้อีกรอบนะครับ ต่อไปในส่วนของ Send Body ตรงช่อง Body Content Type เลือกให้เป็น Form Data ต่อไปในช่อง Parameter Type เลือกให้เป็น เอ็น เอท เอ็น Binary File ในช่อง Name ให้ใส่คำว่า Media ในช่อง Name Input Data Field Name ให้ใส่คำว่า Data เสร็จแล้วให้ทำการกดทดสอบ เมื่ออัปโหลดรูปภาพสำเร็จจะมีการส่ง ไอ ดี กลับมา เสร็จแล้วให้เราเพิ่ม node code เพื่อทำความสะอาด ลบ n hash และ star ป้องกันการ Error ก่อนส่งให้ Twitter ในช่อง JavaScript ให้นำโค้ดที่ทำความสะอาดมาใส่ เดี๋ยวแอดมินจะใส่ตัวอย่างไว้ให้ด้านล่างนะครับ ในช่อง JavaScript เพิ่มเติมนิดหน่อยให้เราทำการเปลี่ยน Output โดยดึง Output จาก Basic แอล แอล เอ็ม Chain มาใส่นะครับ เสร็จแล้วกดทดสอบจะเห็นว่าสิ่งที่เราไม่ต้องการหายไปแล้ว ต่อไปให้เราเพิ่มโหนด Create Tweet เพื่อโพสต์ข้อความและรูปภาพไปยัง Twitter เมื่อเข้ามาหน้านี้ให้ทำการ Authent Twitter ให้เรียบร้อย ส่วนนี้จะใช้ โอ ออธ สองจุดศูนย์ นะครับ ในช่อง Text ให้ลาก Output จากโหนดโค้ดมาใส่ เสร็จแล้วให้เราทำการเพิ่ม field Media ไอ ดี แล้วก็ลาก Media ไอ ดี String จากโหนดโค้ดมาใส่ เสร็จแล้วให้ทำการเปิด Twitter ขึ้นมา เพื่อตรวจว่ายังไม่มีทวีตเข้ามา เรียบร้อยแล้วให้เราทำการกดทดสอบ Workflow เมื่อ Workflow ดำเนินการเสร็จสิ้น ให้เราตรวจสอบ Twitter อีกครั้ง จะเห็นว่ามีการโพสต์รูปภาพและข้อความเข้ามาแล้ว เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการสร้าง Workflow เอ็น เอท เอ็น Google Gemini สร้างบอทสรุปข่าวลง Twitter X อัตโนมัติแล้วครับ หากชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณครับ